อ่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นการ re-rank เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันว่าตัวละครที่ผมทำเหรียญสีนั้นน่ะ ผมทำกี่ตัว และผมทำตัวอะไรบ้างนะครับ มาแล้วครับ นี่คือผลอันดับตัวละครนะครับ ที่ผมได้เล่นไปทั้งหมดนะครับ มาดูกัน มียอบได้อันดับเจ็ด บรูโน่ได้อันดับแปด คินเอมอนได้อันดับสิบห้า ส่วนอันเบอร์อันดับยี่สิบ ยูทัสคิดอันดับยี่สิบ คันจูโร่อันดับยี่สิบเอ็ด อีเดโอยี่สิบสอง บรูคสามสิบ ชาลอตพุดดิ้งสามสิบ ไกมอนสามสิบห้า มังกี้ดีลูฟี่สี่สิบห้า ซันจิบุกห้าสิบสอง เซนโตมารุหกสิบเอ็ด ทาชิงิหกสิบสี่ โบอาแฮนค็อกหกสิบหก ดีอามันเต้หกสิบหก แฮกเจ็ดสิบสอง เทโบเจ็ดสิบห้า โคอาล่าเจ็ดสิบเจ็ด อูรุตแปดสิบสอง คอกโคไดแปดสิบเจ็ด บรูคเก้าสิบ เอ็กเด็กเก้าสิบสอง นิโคโลบินเก้าสิบสาม โซโลเก้าสิบสี่ กิวเตโซโลเก้าสิบเจ็ด ชาลอตพุดดิ้งเก้าสิบเก้า คูมะเก้าสิบเก้า มิสโกลเด้นวีคหนึ่งศูนย์สาม มาจูแลนหนึ่งศูนย์สี่ นามิหนึ่งศูนย์เจ็ด เซนโตมารุหนึ่งศูนย์แปด โมเนะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง บิ๊กมัมหนึ่งหนึ่งสอง อะไรเนี่ย เดมาโรแบล็ก ไอลูฟี่ปลอมหนึ่งหกสอง ไนท์แมนลูฟี่สองศูนย์เจ็ด เบโรเบตตี้สองหนึ่งสาม แม่ทัพแฟรงกี้สองสองสี่ คิลเลอร์สองสามสาม นิโคโลบินสามสองสามเก้า นามิสองสี่หนึ่ง เอ็กเด็กสองสี่ห้า มาโก้สองเจ็ดแปด ชิริวสองเก้าสอง อิโซสามสามศูนย์ นามิสามห้าหนึ่ง ลูฟี่บุกสามหกสอง อ่า ลูฟี่สงคราม มารินฟอร์ดสามเจ็ดเก้า โอเด้งสี่สองสาม เอสแบร์สี่สามเจ็ด โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย ขออนุญาตนับใหม่นะครับ เยอะจัด เยอะจริง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอ้โห ห้าสิบตัวครับทุกคน บอกได้คำเดียวว่ามันเยอะมาก มาดูในกล่องของขวัญนะ นี่เราจะได้ออฟมาเต็มเลยนะครับ เต็มเลยอ่ะ โอ้โห เยอะจัด ได้ออฟไม่พอนะครับ เราจะได้เป็นเศษเหรียญสีอีก อย่างตัวละหนึ่งเศษนะครับ โอ้โห ตาลาย นี่เศษเศษ เศษของมัน เศษเยอะจัด อ่ะ แล้วก็จะมีแจกตอนท้ายหน่อยก็คือ พวกแต้มฤดูกาลพวกนี้นะฮะ นี่ ชิ้นส่วนคริสตัล ได้เพชรได้อะไรด้วย กดรับไปให้หมดเลย เรียบร้อย อ่ะ แล้วทีนี้เราไปดูเหรียญสีกันนะครับ ที่ผมได้เล่นไปห้าสิบตัวเมื่อกี้นี้ ไปสร้างมันเลยกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าตัว สร้างให้หมดเลย ผมกะว่าผมจะทำเหรียญสีให้ครบทุกตัวนะครับ เพื่อให้ ไอ ดี มันมี มันมีตัวที่ติดอันดับทุกตัว เปิดตัวไหนก็จะเจอติดอันดับหมดอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะเฟี้ยวเลย ติดอันดับทุกตัวละครอ่ะ ขออนุญาตสร้างให้หมดก่อนนะครับ เหรียญสีมันช่างสวยจริงๆ อ่ะไหนๆก็สร้างเหรียญนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะ เหรียญอีเวนต์ เหรียญนี้ดีนะครับ เรียบร้อย ขออนุญาตอัปเกรดนะ นี่นะครับ เหรียญสีที่ผมได้นะครับ เมื่อกี้นี้เลย เยอะมากนะครับ ได้กี่สีเนี่ย สามหกเก้า สิบสอง สิบห้า สิบห้าเหรียญเลยนะครับ โอ้ เจ้าจอร์จมันยอดมากเลยนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่อยากทำเหรียญสีนะครับผมก็สามารถทักมาหาผมได้ ผมจะพร้อมบอกวิธีทำเหรียญสีอย่างละเอียดแน่นอนนะครับ ส่วนผมก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็เอาเหรียญสีมาอวดนะครับผม อ่ะ บอกนิดหนึ่งก็คือ เราต้องเอาตัวที่จะทำเหรียญสีนะครับ ไปเล่นในแรงให้ติดท็อป ห้าร้อย สามซีซั่น เพราะว่ามันหนึ่งซีซั่นจะได้เศษหนึ่งเศษ มันต้องใช้สามเศษนะครับ ถึงจะได้เป็นเหรียญแบบนี้ กลมๆมานะครับ มีผลอะไรไหม ก็ไม่มีนะครับผมก็แค่สวย แค่นั้นแหละ สวย ส่วนมูลค่า ไอ ดี ก็มีเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วแต่ การซื้อการขายของ อ่า พ่อค้ากับคนขาย พ่อค้ากับลูกค้านะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เหรียญสีก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย